เก็บเกี่ยวเหมือนเดิม3เส้นนะคะ แต่อันนี้เราจะเปียโดยการ เปียโดยใช้แค่ผมทางด้านหน้า โดยเราจะไม่เอาผมทางด้านหลังเนี่ย มาสอดใส่ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ จากการสังเกตเราก็จะใช้ผมแค่ข้างหน้านะคะ ในการสอดแค่นั้นนะคะ ผมข้างหลังนี้ก็คือแค่เปียเก็บเฉยๆธรรมดา โดยไม่มีการเอาผมข้างหลังเนี่ยไปสอดใส่นะคะ ก็เปียไปนะคะ เห็นไหมเปีย จะใช้แค่ผมด้านหน้านะในการสอด มันก็จะออกลายแล้วเห็นไหมคะ ลายมันก็จะออกมาแล้ว จากปกติแล้วลายตัวเนี้ย ถ้าเราเปียปกติมันก็จะหลบอยู่ข้างใน มันก็จะเห็นไม่ชัดเจนแล้วมันก็จะไม่ค่อยสวย แต่อันนี้พอเราเอาออกมาอยู่ข้างนอก เราก็จะเห็นลายเปียลายผมอะชัดเจนนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนสุด เห็นไหมคะ เริ่มเห็น ลายของเปียผมที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ มันก็จะดูสวย เพื่อนๆก็จะทำทรงผมไหนก็ได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ ง่ายๆ สามารถทำเอาละค่ะ วันนี้นะคะ